่าน,นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่7ตุลาคม2527อ่วันนี้ก็คงจะบันทึกตอนปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงตัดว่าการปฏิบัติเข้าถึงความดีตอนนี้เป็นด้านของกระเปลือกสำหรับตอนที่เป็นกระพีบรรดาท่านทั้งหลาย พระก็ดีคารวสาก็ดีโปรดทราบว่าการปฏิบัติพระกรรมาฐานและทำความดีในพระพุทธศาสนาจงอย่าเยียดย้ำกับพี่ถ้าความดีขั้นกับพี่ของท่านไม่มีความดีขั้นเปลือกของท่านก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นระบบการปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลาย ให้สนใจตอนกับพี่ให้มากเพราะเกี่ยวกับกําลังใจขมันดาแต่พุทธบริษัทจะเข้าถึงความดีและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตอนใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นอุปกิเลสหรือว่าการปฏิบัติที่ไร้ผลขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจงพยายามยึด ละอย่างนั้นเด็กขาดถ้ามันละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งไว้แค่ในใจค่อยๆปลดไปหลังจากนั้นก็มาดูปฏิปทาทีองค์สมเด็จระะรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำด้านความดีถึงกัะพีแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเราที่ทอยู่ในพระพุทธศาสนา ความดีที่เราปฏิบัติมานี่ถึงสกเก็ความดีของพุทธศาสนาแล้วหรือยังถ้าขั้นสกเก็เรายังเอาดีไม่ได้ความดีต่อไปก็ยังไม่มีกับเราดั <c oughs> างนั้นในฐานะที่เป็นท่านหลายเป็นสาวกขออองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็จงอย่าคิดว่าเราจะทำวันเดียวสำเร็จค่อยๆทำไป สิ่งไหนบกพร่องก็พยายามระง,งับสิ่งนั้นถ้าตั้งใจว่าเราจะไม่ทํำสิ่งนั้นต่อไปวันหลังมันอาจจะลืมอาจจะเผลอเผลอคิดมันได้ก็คิดว่าต่อน,นี้ไปเราจะไม่ทําอย่างนั้น <c oughs> ให้ถือไปดิฐาน้ามันมีให้ทรงตัวแล้วมีสัจจะบรมี <c oughs> แล้วก็จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบเวลาจะพูดเวลาจะทำหรือเวลาจะคิด ก็คใครควรเสียก่อนว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าาการปฏิบัติลมเหลวอย่าปฏิปทาแรกและปฏิปทาตอนที่สองเป็นการปฏิบัติตรงกับความดีแต่ว่าใช้กําลังใจไม่ถูกต้องเกาะตัวเกินไปหวังลาบสกาละเกินไปหวังเชื่อเสียงเกินไปมีมีมรมีช้าดิ่ยายบุคคลอื่นมากเกินไป รวมความว่าถานองตัวมากเกินไปในใช้ไม่ได้วันนี้คอแย่เต็มที <c oughs> สำหรับตอนนี้ไป <c oughs> ก็อยาขอนำอัลตุมบริกาสูตรในด้านกับพี่มาพูดกับรรดาท่านพุทธบริษัทตามที่พระเจ้าท่านทรงตรัดได้กล่าวว่านิโครทัปรีพาชกกราบทูลว่าอันนี้เป็นหน้า3าสิบห้าในตุมบริกาสูตรพตรวิโกเล่มสิบเอ็ด นี่ครานี่ครทับรีภาโชกกาบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตะบะเป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะขอประธานบรวิวาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระองค์ถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อันนี้นี่โครทพรีพาชกท่านขอพระพุทธเจ้าเทศและแสดงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนีโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการสังวรสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนท่านตรัสว่าดูก่อนนีโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช้บุคคลอื่นฆ่าสัตว์เมื่อบุคคลอื่นฆ่าสัตว์แล้วเป็นผู้ไม่ดีใจสไม่เอาสิ่งของของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้และก็ไม่ใช้ผู้อื่นเถือาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เมื่อผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ดีใจสมไม่พูดเท็จ ไม่ใช้บุคคลอื่นให้พูดเท็จเมื่อผู้อื่นพูดเท็จแล้วก็เป็นผู้ไม่ดีใจ 4. ไม่เสพกามมกรรม,รมคุณไม่ใช้บุคคลอื่นเสพกามคุณเมื่อผู้อื่นเสพกรมคุณแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ <c oughs> แล้วทรงแตดต่อไปว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสีประการคำว่าสังวรนี้ได้แก่การระวังนะอย่างนี้มาดูก่อนน้ครุทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตบะเป็นผู้สังวรแล้วโดวยสังวรสีประการข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้จึงเป็นลักษณะของเขาเพราะว่าเป็นผู้มีตบะเขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื่อเพศอ,อันเลวทรามเขาเสพเสาสษษนะอันสงัดคือป่าคนไม้ภูเขาสอกเขาถ้ำภูเขาป่าชาป่าชัดในที่แจง้งลอมฟางและก็ในในเวลาฉันปัดชาพักคือฉันอาหารเสร็จรือกินข้าวเสร็จ เขากลับจากบินาบาัดแล้วนั่งโคบันลังตั้งกายให้ตรงตำลงจิตไว้เฉพาะหน้าเขาละความเพ่งเล็งในโลกเสียแล้วมีใจปราศจากการเพ่งเล็งย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการเพ่งเล็งได้แล้วก็ละความประทุสร้ายคือพยาบาท ไม่พยาบาทมีความกรุณาหวังประโยชน์แกสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความปทุษร้ายคือพยาบาทได้ละถีนมิธะแล้วเป็นผู้ปราศจากถีนมิธะมีความกำหนัดหมายอยู่ในที่แสงสว่างมีสติสมัมปัญญะอยู่ย่อมชำระจิต ให้บริสุทธิ์จากทีนมิทะได้ละอุทจักุกกุจจะเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบณภายในอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทจักโกกุจจะได้ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้ามวิจิกิจฉาไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้ ขาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทําให้ปัญญาถอยหลังมีใจรรประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่รวมความว่าในทิศทั้งปวงเ <c oughs> ขาเปิดกระดาษนิดหนึ่งในที่ทุกสถานด้วยใจรรประกอบด้วยเมตตา <c oughs> อันไปโบนถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณไม่ได้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบด้วยกรุณาแผ่ตลอดไปในทิศที่อยู่ที่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจยรรประกอบด้วยกรุณาอันไพ่บูรณ์ถึงความเป็นใหญ่หับประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีการเบีเยดเบียนอยู่เขามีใจรรประกอบไปด้วยมมทิตาทุตาเขามีใจรรประกอบไปด้วยโมทิตาแผ่ไปตลอดทิศหน่งอยู่ทิศที่สองที่สามทีสมท่สี่ก็เหมอือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก <c oughs> สัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยมุทิตาอันไพบูทถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ <c oughs> ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบดูเบคขาแผ่ไปในที่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแพ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบไปด้วยเบิกขาอันไพ่บูบ์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่และพระองค์ก็ทรงตัดถามนิโครธะว่านิโครทะ,รท,ะท่านอยากสำคัญความข้อน,นี้ไปเช่นไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบบจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นี่โครทัพรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยความเพียรบริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้ <c oughs> เขายืนยันว่าบริสุทธิ์แน่ถึงแก่นแน่เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแกน่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโครธาการนายบาปดุยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิยาที่ถึงยอดและถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้แล้วก็เป็นกิยาที่ถึงเปลือกเท่านั้นสำหรับข้าเศษหน้านี้ก็จะขอว่ากันแค่เปลือกจะขอย้อนปฏิปทาเพื่อบรรดาความเข้าใจขวัรดาท่านพุทธบริษัทเพราะว่า การปฏิบัติพระกรรมฐานมีความสําคัญคือการทําความดีในพระพุทธศาสนานี่สำคัญที่กะพีและพระทิี่พระโทษสําคัญที่สะเก็ดและก็เปลือกถ้าสะเก็ดดีแล้วเปลือกดีท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน <c oughs> สําหรับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงถึงเปลือกนี้ ในตอนต้นสมเด็จพระทศพลทรงปรารภว่าทุกคนจะต้องมีการระมัดระวังในนิวรณ์สี่คือวังสี่คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พืดผิดในกรรมด้วยตนเองหรือว่ายินดีเมื่อบอื่นเขาทำแล้ว <c oughs> สำหรับจุดนี้ก็ต้องขออธิบายหน่อยเพราะว่าผู้ฟังมีปฏิปทาไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผู้ฟังที่มีปฏิปทาตรงไปตรงมาไม่น่าเป็นห่วงด้วยว่าทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังขายความเข้าใจขายความมาเข้าใจตามความเป็นจริงจคิดว่าพระพุทธเจ้าแนะนำให้คนเราปฏิบัติแค่สี่อย่างอย่างอื่นทำได้อย่างข้อวสุราเมไรพระพุทธเจ้า,มาไม่นด้ทรงห้าม ตอนนี้ข้ารันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังโปรดทราบว่าท่านพูดกันระหว่างนักสอนศาสนากับนักสอนศาสนารวมความระหว่างศาสนาต่อศาสนาเพียงแค่แนะนำกันเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้ว <c oughs> เกนั้นสำหรับอนดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังผู้ปฏิบัติด,ดีถ้าเป็นสมณเณนต้องทรงศีลสิบ แล้วก็มีเสขยวัตรอีก75เป็นเครื่องนักระงับจริยาบรรดาพระจะต้องมีศีขาบท227แล้วก็มีพิสมาจารร่วมด้วยสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทในขั้นต้นจะต้องมีสินห้าครบและก็มีกำบทดสิบครบท้วนด้วยสำหรับกำบทดสิบนี้ทั้งพระทั้งนีก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมืกัน ถึงแม้ว่าจะมีศินมากกว่าแต่อย่าลืมวาจริยาที่เลวๆพระของพระของเองก็มีอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เคยเห็นแม้แต่กำหนดสิบก็ไม่มีบางทีบางรูปสินห้ายัางไม่มีถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมกันทำลายพระพุทธศาสนา สำหรับในกำหนดสิบได้กล่าวไว้ว่าข้อหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ถือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นฆ่าไม่ยินดีเมื่อเขาฆ่าแล้วไม่ลักไม่ขโมยของใครด้วยตนเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักขโมยหรือโกงไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้วและก็ไม่ทำการเมสุมิชาจารย์ดยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทำไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้วนี่ด้านทางกายนะก็ต้องต่อสินห้าคำมาอีกนิดหนึ่งเราจะไม่ดื่มสุรามีไรด้วยตนเองและไม่ใช่บุคคลอื่นดืม่มจะไม่ยินดีเมื่อเขาเดื่มแล้วสำหรับด้านวาจามีความสำคัญมากพระพได้เจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราจะไม่พูดปด เราจะไม่พูดคำหยาบจะไม่พูดคำส่อเสียดจะไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาทั้งสีประเภทนี้จำเป็นบรรดาท่านนั้นหลายมีความจำเป็นมากจะต้องระมัดระวังให้มากวาจาที่พูดปดมุทศจะต้องไม่มีสำหรับแก่เหล่าเราพุทธบริษัทและก็ บาจาที่สร้างความเสืเทถือนใจให้แก่บุคคลอื่นคือ <c> ว <oughs> าจาหยาบคายก็ต้องไม่มีเหมือนกันแล้ววาจาที่ไร้ประโยชน์ะวาจาที่ส่อเสียดได้แก่นินทาชาวบ,บ้านหรือว่าทําให้ชาวบ,บ้านแตกเล้ากันโดยการแนะนําแนะนําผิดผิดพลาดพลาดจากคติของพพุทธศาสนา แต่แบ,บรระกาศต,ตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ต้อง,งระมัดระวังและวาจาใดที่ไร้ประโยชน์จงอย่าพูดเรื่องวาจานี่มีความสําคัญมากและสําหรับการด้านจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรซุ่มตัดว่าจงอย่าเพ่งเลง็งมันโลกเสียงหมดเพื่อพิชา อภิชาติในพระไตรปิฎกท่านแปลดีมากเพราะว่าจงอย่าเพ่งเล็งโลกทั้งสิ้นนั่นก็นหมายความว่าขึ้นชื่อว่าสมบัติใดที่เป็นของชาวโลกคือสิ่งที่มีชีวิตกด็ดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ดีแม้แต่ร่างกายของเราที่มันสร้างมาได้ท่าสี่เราไม่สนใจในมันคําว่าไม่สนใจก็หมายความว่าต้องเลี้ยงมันมันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มให้มัน ร้อนหอหาของทําความเย็นให้หิวหาอาหารให้ป่วยไข้ไม่สบายรักษาบำรุงธนุบำรุงตามสมควร <c oughs> แต่ก็ต้องมีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันตายไม่ช้ามันก็พังในเมื่อมันพังแล้วยะเกาะอะไรต่อไปอีกไม่สนใจมันเลยใน่นก็หมายความว่าถ้าป่วยแล้วรักษาถ้าจยาตายก็เชิญ นายจะตายเมื่อไรก็เชิญตายสิยังไงไงก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายเราต้องทำความดีให้ครบถ้วนนัวบริการที่สองไม่พยายามคือไม่โกรธไม่จองล้างจองผลานสิ่งกันเลยกันนี่ดางด้านของกำลังใจเราก็ต้องปฏิบัติตามไม่คิดว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกมีความปรารถนาดีด้วยกันทั้งหมด ที่ก็ทำพลาดพลั้งไปเพราะ,ะกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลจากนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขรงองค์สมเด็จพระทศพลเราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนผิดเว้นไว้แต่คนใต้บงังคับบัญชาที่ปฏิบัติผิดระเบียบวิน,นัยนี่อันนี้ต้องลงโทษพราถือประเบียบเส,สียงนอกเหนือประเบียบเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ทำให้เราห้ภาภัย แล้วก็บริการในสามหน้าจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตัสว่าทําความเห็นให้ถูกคือสัมมาทิฏฐิเราก็ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างสั้นๆง่ายๆรับมาเบื้องตน้น <c oughs> สำหรับท่านพุทธศาสนิกชนนี้เข้าถึงเข้าถึงเปลือกตัวน,นี้นะเอาปัญญาตัวนี้เป็นตัวปัญญาเอาแค่ปัญญาถึงเปลือกกัน หรือว่าปัญญาทิงเปลือกที่ก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นของดีเราเองต้องมีความเมตตาปราณีสิ่งกันละกันการเมตตาปราณีการรักกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนี่ปัญญาสองการไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแยงทรัพย์สมบัติของเขาเป็นของดี การทำอย่างนั้นเป็นการไปก่ายความเป็นศัตรูเข้าหากัน <c oughs> ถ้าเรามีความสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่เอาเป็นของดีเป็นปัจจัยให้เกิดความรักสามขึ้นชื่อว่าคนรักเราจะไม่ยุ่งในการทำลายจิตใจของคนอื่นเรารักคนรักของเราเช่นใดเขาก็รักคนรักของเขาเช่นนั้น ในเมื่อเราหวงแหงคนรักของเราเช่นใดเขาก็หวงแหงคนรักของเขาเช่นนั้นเราก็ไม่ทํายับยั้งพอใจยฉพาะคนรักของเรายังไม่มีคนรักของเราก็ถือสันโดษไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นกําลังใจให้เกิดความรักแล้วก็การดื่มสุราเมลัยเป็นของเรลวเสียเงินเปล่าเสียทรัพย์สินเปล่าแล้วก็ไร้ประโยชน์มีแต่โทษคือเกิดความประมาท เกิดโรคนี่ตามความรู้สึกของเราหลังจากนั้นสําหรับวาจาวาจาที่มีความสาคัญเราต้องพูดตามความเป็นจริง <c oughs> แต่ความเป็นจริงนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทต,ต้องเลือกเวลาพูดเหมือนกันถ้าไม่ตรงกับเวลาไปเจอเวลาที่ไม่สมควรเข้ามาัอาจจะเกิดโทษได้ฉะนั้นเวลาใด ที่ควรจะพูดเวลาที่ใดไม่ควรจะพูดต้องใช้ปัญญาคือใช้สมาธิเข้าพิจารณาเสียก่อนแต่ว่ากันเรื่องบารมีก็ต้องว่ากันถึงปัญญาบารมีต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วว่าควรไม่ควรเป็นประการใดประการที่สวาจาใดาเป็นเป็นวาจาที่สร้างความสะเทือนใจแก่บกคุคคลผู้รับฟังไม่วาจาหยาบที่ความจริงไม่เด่มหมายถึงด่าเสมอไป อย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทมีวาจาสำคัญอยู่วาจาหนึ่งลอยมาทางอากาศเสมอว่าเทวดาไม่มีในพระพุทธศาสนา <c oughs> ในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดาไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาไม่ยอมรับนับถือเทวดาและก็ยังประนามบุคคลที่บูชาเทวดาว่าเป็นคนเลว อย่างเขายกสารมภูมิบูชาภูมมถิตวดาก็ดีอากาศสถตวดาก็ดีอย่างนี้ประนามอย่างหนักวาจาอย่างนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นวาจาที่สามและวาจาที่สองวาจาที่สองก็คือเป็นวาจาหยาบสร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่นไม่ถึงขั้นดาแต่ว่าประนามกัน และก็เป็นวาจาส,อส่สอเสียดยุยงส่งเสริมให้คนแตกเล้ากันจะทำให้คนในประเทศไทยทั้งชาติแยกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งเชื่อเทวดาอีกพวกหนึ่งไม่เชื่อเทวดาความจริงการเชื่อเทวดานี่ก็เชื่อมานานแล้วและการเชื่อว่าเทวดามีก็ไม่มีการไร้ผล พระองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันว่าเทวดามีและนอกจากนั้นก็ยังให้หลักวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักความรู้ในวิชาสามและพิญญาหกทางสองรายการนี้ถ้าปฏิบัติตามแนละจะรู้จักเทวดาได้ดีและก็รู้จักบุญบารมีของเทวดาที่บำเพ็ญแล้ว ไม่ต้องไปดึงเอาสมเด็จพระประทีแก้วท่านลงมาหรอกพระพุทธเจ้าท่านยืนยันมานานแต่ว่าทำไมบุคคลในปัจจุบันจึงมีความเข้าใจและพอใจในการพูดอย่างนั้นแล้วก็มีญาติโยมบางคนมาจากจังหวัดประจินบุรีเพราะว่ามารดาของท่านอัแต่ละวันท่านไหว้ดะ ท่านไหว้ตลอดไหว้น้นบ้างนายไหว้นีบ้างหลายหลายอย่างไหว้เทวดาไหว้ผมพระเทวดาไหว้อากาศพระเทวดาไหว้ปู่ย่าตายายไหว้พระไหว้เสียนถามว่าการไหว้ของคุณแม่ของคุณเนี่ยมีผลไหมท่านก็บอกว่าการไหว้ของคุณแม่ของผมมีผลครับทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผลจากการค้า คนที่ค้าของอย่างเดียวกันเขาพูดเก่งกว่าเขาติดต่อเก่งกว่าแต่คุณแพทไม่คุณแม่ไม่เคยแพ้เขาเลยอาจจะดีผลเกินไปกว่านั้นท่านหญิงไว้นิรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความเชื่อถือของคนเนี่ยถ้าท่านเป็นสาวกององสมเด็จพระทศพลอย่าทำลายจิตใจกันและจงเข้าใจว่าคนในโลกนี้ มีสี่ประเภทกำลังใจคืออุคติตัโยูวิปติตัโย و, ูเนยะปะทะประมะอุคติตัโยูมีปัญญาเต็มมีความฉลาดมากเปลี่ยปราดมากแนะนำแค่หัวข้อก็เข้าใจวิปติตัโยูมีความฉลาดมากแต่ว่าความเฉื่มีปัญญาดีมากแต่ความฉลาดน้อยไปนิดแนะนำหัวข้อไม่เข้าใจแต่ว่าตอออธิบายก็เข้าใจ ท่านเนยยะประเภทนี้ต้องมีตัวอย่างอย่างถ้าจะไหว้พระต้องมีพระพุทธรูปให้ไหว้น่านิยมปางไหนใครก็ว่าปางไหนชอบปางไหนดีหาปางนั้นให้แต่การไหว้เทวดาในความจริงเทวดาพระพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ในมรรคกรรมฐานที่เรียกกันว่าเทวตานุสติกรรมฐานให้นึกถึงความดีของเทวดา นึกถึงความดีของเทวดาแล้วก็นำความดีของเทวดามาประพฤติปฏิบัติ <c oughs> อันดับแรกจริงๆแค่นึกถึงเทวดาก็ใช้ได้เพราะว่าทุกคนยอมรับนะถือว่าเทวดาเป็นผู้ประเสริฐเทวดามีสภาพร่างกายเป็นทิพย์เทวดามีความสุขเทวดามีนุภาพตามความเข้าใจถึงจะไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นก็ตาม ในเมื่อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นต้องปล่อยไปก่อนแต่ความจริงการนึกถึงว่าเทวดาก็ไม่เลวเพราะว่าคนนี้เป็นเทวดาได้ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยสองประการคือมีหิลิและโอตปะหิลิอายต่อความชั่วพยายามไม่ทำความชั่วโอตปะเกรงกลัวผลของความชั่วในเมื่ออายความชั่วกลัวความชั่วเขาก็มีความดี การนึกถึงคนดีเป็นปัจจัยให้ปฏิบัติตามคนดีอันนี้เป็นจุดหนึ่งฉะนั้นการจะพูดจะคุยกันก็ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปที่ไหนไม่เคยทําลายจิตใจใครท่านรู้กำลังใจของคนว่ากำลังใจของคนนี่ไม่เท่ากันอยู่ๆจะไปสอนแต่วิธรรมอย่างเดียวนะไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลหรอก กาต้องดูกำลังใจของคนว่าเขาดีขนาดไหนเขาจะเกาะอันดับไหนได้เกาะสูงให้สูงเกาะได้ขั้นต่ำให้ตำ่ำเป็นนั้นว่าเกาะได้อันดับไหนให้เกาะอันดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะจุงกันไปได้อย่างพระองค์เข้าไปสำนักของชะดินชะดินขบูชาไฟองค์สมเด็จไปจอมตรก็ส่งยกย่องว่าการบูชาไฟเป็นของดี นะเข้าไปสำนักก็สุปประมาณนบสุปประมาณนบไหวทิศสำเร็จประธรรมสามิตก็ไม่ได้ทรงตำหนิกลับชมว่าการไหวทิศเป็นของดีเมื่อความชอบใจกันเกิดขึ้นก็ทรงแนะนำว่าทิศที่คุณไหวนี่นะมันเป็นทิศภายนอกถ้าทางที่ดีถ้าไหวทิศภายในจะดีมากยังเรื่องเะดิงก็ไม่กันขบูชาไฟ่ มื่อพระองค์ชมว่าดีเขาก็ชื่นใจแล้วก็ทรงแนะนําต่อไปไฟที่คุณว่าอยู่นี่มันเป็นไฟภายนอกถ้าคุณกําจัดไฟภายในอีกจะดีพิเศษอาราบรนดาท่านพุทธบริษัทเราก็มาคุยกันเรื่องของเปลือ,เ,อเรื่องของเปลือกมันยังไม่จบก็จําเป็นต้องคุยกันว่าตอนเปลือกนี่มีความสําคัญ มุคคลจะทรงฌานหรือไม่อยู่ที่เปลือกนี่เท่านั้นอรบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขว้าความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ูผลจงมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี